ครับก่อน ไหน มานาทำไมแต่เช้าแท้
มาเอาปลา
พูดดังๆสิมาเอาอะไรครับ
เอาปลา
เออมาเอาปลาเอาไปทำอะไรครับ
ทำความสะอาด
เอาไปทำกับข้าวขยันแท้ๆลุกมา แต่นา มาเอาปลาเดี๋ยวดูตาได้ไหม
เคยเมียนแต่นั้นจน มันยังไม่กระโดด
ไม่ได้เลยปลาน่ะ ดูมดด้วยเนอะขึ้นขา มดเยอะ
อะไร
หืม นำข้างนำหมอก
มันรูดเดี๋ยวมันรูด
โอ้ ตะจะ ตะจะมานา ตะจะนุตะเปม อืมอืม
อารามเลย
ตะจะ ลูกรอยเอง นู่ นกร้องจิ๊ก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 
ត្រូវទី มันรูดนี่มันเจ้า
ไม่มีอะไรกระโดด
เจ้าลูก
เช้าขึ้นพาลูกพาหลาน มาเที่ยวท้องทุ่งนา
มันก็เริ่มได้ว่ามัน
ขยันขยันจน
มันเดินกัดอยู่นะ
ดอดไข่น้อยเนาะดอดตุยเนาะวนตุยเนาะ ดอดระเหย
ทำเบรกแล้วนั่นเนาะ
น้องมาปลาไม่ได้เลย
ใช่ไม่ได้
น่าจะได้ปลาได้ให้น้องไปต้มกินสักตัวหนึ่ง ไม่ได้เลย
มันไม่มีมันกัดเลย
ฮะ
เป็น
เด็กเป็น เด็กเป็นหนังตะยะ แบกเฮ้ย
ตามเองเถอะ